<laughs> คุณดาวแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเงินอ่ะเงินได้คืนหรือยัง
อืม
เนี่ย
200,000
กำลังจะขึ้นศาลนะคะแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักพวกอัยการเยอะแยะเลยเขาว่าจะสู้กับเราให้ถึงที่สุดอ่ะ
อืม
ก็ คือจะรู้จักทั้งประเทศมันก็สู้ไม่ได้หรอกถ้าเรื่องจริงมันลักก็คือต้องลักก็ต้องติดคุกไป
ให้เขา เหรอ
เพราะไม่งั้นก็คนไม่ต้องขึ้นศาลสิถ้ารู้จักอัยการทั่วประเทศแต่มันไม่ใช่
เขาเคยเป็นลูกเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนไงแล้ว
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านแล้วทำเร็วๆอย่างนี้มันทำได้ที่ไหนแล้วคนเลวมันไม่ควรจะมาพูดเป็นผู้เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ควรจะลักของพวกนี้
เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กฎหมายไม่ใช่กับทุกคนแหละผู้ใหญ่บ้านยังติดคุกเลยไม่ต้องลูกหรอก
<laughs>
ใช่
ก็ผมถ้าผมทำผิดกฎหมายผมก็ยังติดคุกเลยทนายยิ่งโดนหนักเข้าไปอีกเพราะรู้กฎหมาย
นะ
ถ้า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวใครขู่หรอกว่าไปตามรูปคดีว่าไปตามข้อเท็จจริง
คุณดาว
เพียงแต่ว่าเตือนว่าวันหน้าวันหลังเนี่ยตู้ ATM เนี่ยโดยปกติเนี่ยควรระมัดระวังไม่ควรจะให้ใครเข้าไปยืนดู
ไกลๆ
เวลาเราทำ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับ
หนูปิดธนาคารไปแล้วค่ะ
เอาเปลี่ยนธนาคารแล้วเหรอคะ
ค่ะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกธนาคารไหนก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่ายังไม่ป้องกันรหัสตัวเองอยู่นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังวันหลังไปอ่ะ ใช่ ฮะ
แล้วก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัสบ่อยๆด้วยแต่ต้องจำให้ได้นะเปลี่
ไม่ใช้แล้วค่ะ
ยนรหัสไปบ่อยๆด้วยนะคะคุณดาวตอนนี้เงิน200,000 บาทจำเลยพอที่จะใช้ให้คุณดาวได้ไหมคะ
ยังค่ะเขามาขอให้หนูยอมความไงแล้วทีนี้ เขาคืนให้เรา200,000อย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ใช่
เขายังไม่ได้เอาเงินไปใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็ดำเนินคดีเขานั่นแหละค่ะแล้วก็เอาเงินคืนมา
ก็เอาเงินคืนเงินเอาคืนไอ้คดีก็ว่าไป
<laughs> ใช่ไหมเอาเงินคืนก่อน
แล้วเขาไปหาอัยการให้สอบยอดเงินหนูแล้วหนูปิดบัญชีหรือยังหนูบอก
ใช่ อืม
อันนั้นไม่เกี่ยวกับคดีนี้เลยหนูแจ้งเรื่องเงินหายหนูไม่ได้แจ้งเรื่องเงินมีถูกต้องไหมคะ
ถูก
อืม
คือสำคัญก็คือ200,000มันหายไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีคนทำ
ประเด็นมันอยู่เนี้ยทีนี้ถ้าได้200,000มาจบก็จบ ถ้าถามผมมันก็ต้องจบก็จบในส่วนของเงินนะ
ค่ะ
ส่วนคดีตำรวจก็ว่าไปจะจบไม่จบก็เรื่องของตำรวจเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน
ใช่ ค่ะยอมความไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันลักทรัพย์ไง
ค่ะ
ไม่งั้นวันหลังคนก็หาเงินกันมาแล้วมันถูกลักง่ายๆก็แย่เลย
อ่าอ่าโอเคนะคุณดาวนะ
แล้วหนูจะให้ทนายมาเดินเรื่องให้หนูได้ไหมคะ
ต้องหาทนายที่ราชบุรีนั่นแหละครับเยอะแยะเลย
ใกล้เอาใกล้มือ
ถ้าหาไม่ได้บอกเดี๋ยวหาให้
เอาใกล้มือ
อะไร
ก่อน เอาใกล้ๆอะค่ะอยู่ที่ราชบุรีก็ไปติดต่อทนายที่ราชบุรีแต่ถ้าเกิดว่ายังหาทนายความไม่ได้เดี๋ยว จดเบอร์โทรศัพท์หลังรายการเดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้นะคะ
ครับ
ได้
นะคะคุณดาว
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปอีกสายหนึ่งคุณดาวนี่ยังโชคดีนะจับตัวคนดำเนินการได้แล้วก็มีแววว่าจะได้เงินคืน
ครับ จะได้คืนไงก็เอาเงินคืนก่อน
แต่มีบางคนเนี่ย หาตัวไม่ได้นะว่า ATM ใครขโมยไป ATM ก็อยู่กับเราแต่ทำไมมีคนไปกดเงินออกมาได้
ไอ้อย่างนี้มันไอ้อย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงคือ ATM อยู่กับเราไปกดคนอื่นไปกดเงินมาได้แต่มันมีปัญหาคือ ATM อยู่กับเราแต่เงินมีน้อยกดไม่ได้
ไม่มีเงินออกมาในบัญชีไม่มีเงินเลยไปอีกสายหนึ่งดีกว่าอาจารย์นะคะ
ไอ้เราว่า ครับ
คุณจีนค่ะคุณจีนจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะถามเรื่องของกฎหมายครอบครัวสวัสดีนะคะ
ครับ ครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจีนถามว่าอะไรคะ
เอ่อ สามีถ้าของเราเนี่ยมีเมียน้อยอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเราทำอย่างไรได้บ้างคะ
จดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมคะ
จดค่ะ
ครับ
อ่า
คื
แล้ว
อเราไม่หย่าแล้วว่างั้นเถอะเราจะฟ้องว่างั้นไหม
เพราะว่าเขามีเมียน้อยค่ะแล้วเขาก็เหมือนพาเข้ามาอยู่ในบ้านเลย
โอ้
คุณจีนต้องการจะหย่าหรือต้องการจะยังไงคะ
ต้องการคือแบบต้องการ
ให้เลิกกับเมียน้อย
<laughs> แต่เขา
อันนั้น
ก็พูดสามีเลยดิบอกให้เธอเลิกกับเมียน้อยได้ไหมอย่ามาเข้ามาในบ้านไม่ฉันทำไม่ได้ฉันรับไม่ได้ใจมันไม่ใจมันไม่เพียงพอ
ต้องการ อ๋อไม่ค่ะเขาไม่เลิกค่ะ จ้าเขาไม่เลิกเขาไม่เลิกค่ะ
เขาไม่เลิกเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูจากสามีถ้าเขาไม่เลี้ยงดูแล้วก็ฟ้องเรียกค่าทดแทนจากเมียน้อย
ค่ะแล้วถ้าเกิดสองคนนั้นเขา ถ้าเกิดฟ้องแล้วศาลสั่งแล้วเขาต้องให้เราใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเขาไม่ให้ล่ะคะ
ให้ยึดทรัพย์ครับ
ถ้าเขาไม่ให้ก็จะยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์ ครับก็ยึดเมียน้อยก่อนดิเพราะว่าเขาอยู่ที่ไหนมีไหม
อืม
ต้องฟ้องหย่าด้วยไหมอาจารย์ต้องฟ้องเอาฟ้องแค่สองอย่างได้
ไม่ต้อง ฟ้องหย่า ฟ้องจะเรียกค่าถ้าสามีเวลาเลี้ยงดูเนี่ยคือโดยหลักของมันแล้วเนี่ยเหตุพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเพราะว่ามันจะเจ็บตัวตั้งแต่ภรรยาสามีพาภรรยามาถึงหน้าบ้านแล้ว
ค่ะ
เพราะมันคงขึ้นมาไม่ได้หรอกเมียน้อยอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผมไม่เคยเจอ
อือฮึ
แสดงว่าใจดีมากที่ให้ขึ้นมา
อืม
มันไม่ควรจะให้ขึ้น
อือฮึ
แต่เมื่อขึ้นมาแล้วมันก็ต้องคุยให้เธอกับเธอเนี่ยจะมีเมียสองคนหรือจะมีเมียคนเดียว
อ่าฮะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยผิดเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมาแย่งสามีเพราะว่ากฎหมายให้มีเมียคนเดียวให้ทะเบียนสมรสคนเดียว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะเอาสามีเรามันต้องจ่ายค่าทดแทน
อืม
เพราะฉะนั้นฟ้องเรียกค่าทดแทนผมว่าผู้หญิงต้องหนีใช่ใช่
เหมือนซื้อของเลยนะเหมือนซื้อของเลยนะอยากได้ก็ต้องจ่ายขึ้นมา
ใช่
เออ
ฟ้องเรียกค่าทดแทนจากเมียน้อยใช่ไหมคะ
และไม่จำเป็นต้องหย่าฟ้องเรียกค่าทดแทนได้แล้วฟ้องเฉพาะผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยก็อย่างเดียวก็ยังได้
อ๋อคุณจีนเอายังไงดีคะ
แต่ทีนี้จะเอายังไงคือตั้งหลักก่อนว่าจะเอายังไงคือถ้าจะฟ้องกันเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
อืมใช่ไหมเพราะยังไงก็ฟ้องแล้วอ่ะ
คือถ้าฟ้องเนี่ยคือสามีถ้ามีเมียใหม่เนี่ยเขาก็ไม่รักเรา
อืม
ค่ะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้หนึ่งละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราคิดว่า คุยดีๆรู้เรื่องมันก็ต้องแยกกันอยู่
ค่ะ คิดไว้หรือยังคะมีแนวทางไว้บ้างไหม
ทีนี้ตั้งธงว่าจะเอาธงยังไงเท่านั้นเอง
คือตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่อยู่แล้วตอนนี้
คำตอบ แยกกันอยู่แยกกันอยู่ก็ฟ้องหย่าแล้วก็เรียกค่าทดแทนจากสามีแล้วก็จากผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยครับ
ค่ะ อืมค่ะถ้าเขาไม่จ่ายตามนั้นก็คือยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์
ก็ยึดทรัพย์
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับใช่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับแล้วเรียกได้ถึงลูกถึงเราด้วยนะเรียกได้หมด
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อืมค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะคุณจีน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวพักกันเลย
ได้
เรื่องวันนี้เครียดๆอยู่เหมือนกันเนาะมาปิดท้ายเรื่องเนี้ยเนี่ยน่าเห็นใจนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแบบนี้เอาเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ก็ เนี่ยคือผู้ชายคือเราที่เราบางทีเรางงงมึนๆเพราะเราไม่ค่อยเจอ
เออ
ลำพังแค่มองหน้าผู้หญิงอื่นเนี่ย
คิดได้ยังไง
ลำพังแค่มองหน้าหญิงอื่นนี่เราก็จะเจ็บแย่อยู่แล้ว
แม่ถามอาจารย์หน่อยแล้วกันอาจารย์ถ้าเป็นผู้ชายทำไมถึงคิดได้ไงว่าจะต้องเอาเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ผมไม่เคยคิด
เนาะ
ผมนี่ไม่เคยคิดแม้กระทั่งว่าจะมองผู้หญิงอื่นเพราะนั้นไม่ต้องคิดว่าจะเอาเข้ามาบ้านหรือเปล่า
โอ้ โห โอ้โห
ดังนั้นพอมาเจออย่างนี้ผมเฮ้ยเก่งว่ะสามีเขาเก่งมากเลยนะ
<laughs> ทำได้อะ
ทำไงวะ
แฟนดูอยู่แฟนดูรายการอยู่ทุกวัน <laughs> พูดอย่างนี้เดี๋ยวเราพักดื่มเจนนี่ฟู้ดกันก่อนนะคะแล้วช่วงหน้าค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อในรายการเที่ยงวันทันกฎหมายนะเหลือเบรกสุดท้ายแล้วรีบโทรเข้ามาจองสายกันหน่อยนะคะ 02 692 2818-9 ค่ะพักกันครู่หนึ่งค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเที่ยงวันทันกฎหมายพอใจชาแนลค่ะตอนนี้นะคะมีสายเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคำถามด้านกฎหมายคุณผู้ชมคงจะค้างคาใจเอาไว้หลายหลายวันแล้วบางทีโทรเข้ามาสายก็ไม่ติดนะคะมีโอกาสโทรเข้ามาในรายการเราได้ค่ะประมาณอีกสัก15นาทีนะคะ
ครับ
026922818-9 นะคะ SMS ก็ยังคงมีส่งเข้ามา 4642001 ค่ะไปที่สายของคุณมงก่อนแล้วกันนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่ คุณมงขาสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณมงมีคำถามว่ายังไงคะ
มี มีเรื่องอยู่ว่า พอดีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ย พอดีอายุเท่ากันแล้วไปพลาดแล้วมันมีท้อง
ค่ะ
แล้วก็เด็กผู้ชายไม่รับอ่ะไม่รับผิดชอบ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ17เท่ากัน
ทั้งคู่ตอนนี้ผู้หญิงท้องแล้วแต่ผู้ชายไม่รับผิดชอบจะดำเนินคดีอย่างไรได้บ้างใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ จะทำยังไงบ้างแล้วก็ แบบว่า สมมติว่าทางผู้ พ่อแม่เนี่ยเขาคุยกันลงตัว
อืม
แต่เด็กไม่ยอมเลยจะทำยังไงครับ
อ๋อฮะ
คือปัญหาคือกฎหมายฟ้องให้แต่งมันไม่มี
ค่ะ
ครับ
ปัญหาคือฟ้องให้แต่งไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะฟ้องให้แต่งงานเนี่ยไม่ได้
ครับ
ก็เนี่ยไงคือมันเป็นกฎช่องว่างกฎหมายเนี่ย
อืม
ถ้าถามว่า
ครับ
มันต้องคุยกับผู้ใหญ่อะเนี่ยเธอลูกเธอมาทำลูกฉันท้องเพราะฉะนั้นมาสู่ขอซะตามประเพณีแล้วก็แต่งงานอยู่กินกันซะ
ครับ
คำตอบคือต้องใช้มนุษยธรรมเข้ามาแทน
ครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้คุณมงบอกว่าผู้ใหญ่คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
นะ นะ
รู้เรื่องที่ว่านี่รู้เรื่องยังไงคะ
เพราะเด็กเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่เนี่ยคุยกันรู้เรื่องว่า ถ้าหากสมมติว่าเด็กไม่ยอมเด็กไม่ยอมใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันแบบว่าเด็กเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นนโยบายแห่งชาติว่าต้องเอาเด็กคนนั้นเนี่ยไปตรวจเลือด กับผู้หญิงเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าเป็นโรคอะไรก็ยังไม่รู้แล้วทางแพทย์เนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบไงว่าดูแลเด็กในท้องอ่ะ
อ๋อฮะ
แต่ว่าเด็กผู้ชายไม่ยอม
อ๋อค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบเนี้ย ต้องให้พ่อแม่เนี่ยต้องมาคุยกันหรือว่า จะ ให้ทางตำรวจเนี่ยเขาเรียกเข้ามาคุยกัน
อืม
คือคุยเนี่ยมันคุยได้ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าไอ้กฎหมายตรงนี้เนี่ยมันไม่มีให้บังคับให้เด็กมันแต่งงานกัน
ครับครับ
คำถามก็คือว่าถ้ายอมกันแต่งกันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ทีนี้ไม่ยอมกันเนี่ยถ้าถามผมว่าแล้วฟ้องได้ไหมเรียกค่าเสียหายได้หรือไม่เนี่ย มันไม่มีการละเมิดกันนะ
ครับ
เพราะไม่ใช่เป็นการข่มขืน
ครับ
ถ้าข่มขืนมันละเมิดด้วยค่าเสียหาย
ครับ
และคนมันไม่ได้ข่มขืนเนี่ยมันจะชดใช้ค่าเสียหายได้ยังไง
อืม
ครับ
มันก็เนี่ยคือปัญหาของสังคมที่มันเกิดที่ว่าพ่อผู้ชายไม่รับว่าลูกของเขา
ครับ
แล้วเวลามันอยู่ด้วยกันมันก็อยู่กันแค่สองคนเราก็ไม่รู้มันจะอยู่กับใครหรือเปล่า ว่าคำถามคือถ้าเราเป็นผู้ชายบางทีเราต้องมองด้วยความเป็นธรรมเธออยู่กับเราเธออยู่กับเราสองคนหรือเปล่าเธออยู่คนอื่นแล้วถ้าเกิดมีลูกขึ้นมาแล้วมันลูกเราหรือเปล่านี่สมมติในแง่ของผู้ชายแล้วถ้าผู้หญิงมันก็เด็กทั้งคู่อ่ะ
อืม
ครับ
คำถามก็คือว่า ถ้าถามผมว่าจะทำยังไงในเรื่องกฎหมายมันไม่มีกฎหมายรองรับมันทำอะไรไม่ได้
ทีนี้คุณมงบอกว่า
ครับ
มันต้องเอาผู้ใหญ่มาคุยกันว่าลูกแกลูกฉันจะเอากันยังไงดี
ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าโอเคก็จะให้ค่าเสียหายกันไป
ครับ
ครับแล้ว
แต่ว่าจะเขาจะฝากครรภ์เนี่ยอาจารย์
พอมันโตพอโตแล้วเด็กพอท้องมัน8-9 เดือนพอลูกออกใครเลี้ยงอีกอ่ะ
อืม
ผู้ฝ่ายหญิงต้องเลี้ยงนะเพราะว่าลูกที่ติดแม่เนี่ยจะต้องเป็นลูกของผู้หญิงเท่านั้น
ค่ะ
พ่อนอกสมรสอีกเรื่องหนึ่ง
คือ ครับคือว่าไอ้ตัวนี้แหละคือเด็กผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเด็กโตขึ้นเด็กผู้หญิงจะไปรับผิดชอบ แต่ว่านโยบายเดี๋ยวนี้เป็นนโยบายแห่งชาติว่า ต้องให้ผู้ชายและผู้หญิงนั้นไปเจาะเลือด ตรวจเลือด
เข้าใจ
หาเชื้อโรคอย่างยกตัวอย่างว่า HIV หรือว่าโลหิตจางพวกนี้นะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กคลอดออกมาแล้วมีอันตราย
แต่ว่า เราไปขอผู้ชายเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยไม่ยอมไป
อืมอืม
ไม่ยอมไปตรวจเลือดแล้วเราจะมีวิธีการดำเนินการแบบไหน
ไม่มี มันไม่มีกฎหมายบังคับเขาอ่ะ
ครับ
อืม
นี่ไงผมถึงบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเมื่อไม่มีกฎหมายบังคับเขาเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้
ครับแล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ให้เด็กไปก็ให้มันจบไปแค่นี้เนาะ
พ่อแม่คือถ้าพ่อแม่ที่ดีมันก็ควรคือผมก็ไม่ใช่พ่อแม่เขาเองมันตอบไม่ได้คือมันที่ถามเนี่ยมันไม่ใช่ข้อกฎหมายเราบังคับไม่ได้ไงถ้ากฎหมายเราบังคับได้
ใช่ใช่ ครับครับ
อืม
แต่พอถ้าถามว่าถ้าพ่อแม่เขาให้ความร่วมมือมันก็ไม่มีปัญหาถ้า
ครับ
ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่ให้ความร่วมมือล่ะมันก็มีปัญหากับเราอีกคือเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเสียเปรียบตรงที่มันท้องเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
พอโตแล้วตายายต้องเลี้ยงอีกอ่ะก็คือบิดามารดาของผู้หญิงต้องเลี้ยงเพราะเป็นตายายค่าเด็กก็ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึเอ๊ะว่านะคะคุณ
ครับ
งง
ครับ
ปรึกษาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลน่าจะมีคำตอบให้มั้งว่าถ้าเกิดเราไปฝากครรภ์แล้วพ่อเด็กเนี่ยไม่โผล่หน้ามาไม่มีคนมาแสดงตัวเนี่ยเขาจะไม่รับฝากท้องเลยหรือยังไงหรือว่าจะแบบเออไม่เจาะเลือดไม่ได้ไม่ได้อะไรยังไงก็ไม่รับฝากท้องคงไม่ใช่มั้งคะน่าจะมีทางออกให้
ครับ คือว่า
คือ
เลยไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าถ้าไม่เอาพ่อมาเนี่ยหมอจะไม่รับฝากท้องไง
อืมอืม
ก็
ต้องไปขอให้เด็ก
บอกหมอสิว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีคนรับเป็นพ่อ
เออ